ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ จะบอกว่าเกมก็น่าจะใช่นะครับ โอเคครับก็มาดูกันเลย หน้าตาเกมก็เป็นแบบนี้นะครับ ชื่อเขาจะเขียนบอกว่าเป็นระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์ยังไงก็มาดูกันครับ ปึ๊บเข้ามาละ หน้าตาเขาก็กวนนะ กวนเหรอหุ่นลำบึกใส่จักหมัดเด้ คลิกที่ใบหน้านะครับ นี่ <laughs> เจอหมัดเดียว เลือดกำเดาไหลแล้ว คลิกไม่ค่อยโดน นี่ รัวเลยครับรัวเลย <laughs> ของแท้ต้องฟันหลอ เฮ้ยเอาเหรอกวนเหรอ เห็นว่าตัวใหญ่นะว่าข้ากลัวเองเหรอ โอ้โหรัวรัว แค่นี้ครับ ทั้งเกม ก็เป็นแนวตลกตลกดี ครับ